สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย coffee cha cafe นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาสอนทำเมนู นมฮอกไกโด brown sugar ปั่นบุกมุกนะครับ หรือจะปั่นไม่ปั่น เดี๋ยวรอดูพี่อ้อยจะทำให้ดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
มีคนสนใจมาเยอะนะคะ หลังบ้านทักพี่อ้อยมาเยอะมาก แล้วก็ สั่งนมฮอกกับพี่อ้อยไปเยอะแล้ว แล้วก็อยากได้สูตร อยากได้สูตรชัดๆ ละเอียดละเอียดนะคะ ว่าพี่อ้อยทำยังไงนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่อ้อยก็มีสูตรไปให้แล้วนะ ในกล่องแต่ว่าอยากอยากเขาอยากจะเห็นชัดๆนะคะ คนที่
อยากดูแบบรายละเอียดนะครับ ว่าพี่อ้อยทำยังไงบ้างใส่อะไรบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำให้ดูเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาทำ สูตรนมฮอกไกโด บุก brown sugar ทั้งเย็นแล้วก็ปั่นให้เลยนะคะ
โอ้ ทั้งสูตรเย็นแล้วก็สูตรปั่นนะครับ พี่อ้อยจะเริ่มทำสูตรไหนก่อนดีครับ
เอาเย็นก่อนเลยค่ะ
สูตรเย็นก่อนเนาะ
ขั้นแรกนะคะ นมข้น นมข้นพี่อ้อยจะใช้ที่ สามสิบนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ใครชอบหวานกว่านี้ให้ก็ให้ใส่เพิ่มนะคะ ให้ใส่เพิ่มเป็นสี่สิบก็ได้ แต่ที่ร้านพี่อ้อยจะเป็นหวานหวานหน่อยๆหวานกลางๆไม่หวานมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นนอกเมืองเป็นอะไรเป็นร้านในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจะชอบหวานนะคะ ให้ใส่เป็นสี่สิบมิลลิลิตรนะคะ
แต่พี่อ้อยจะใส่ที่สามสิบนะครับหวานกลางๆ
ใช่ค่ะ
หวานพอดีพอดี
สาม น้ำร้อนเพิ่มเข้าไปให้ได้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตรงนี้นะคะ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ร้อน
พี่อ้อยมือสะดุ้งเลยนะครับ น้ำร้อนตัวเอง ร้อนมากนะครับจากเครื่องนี้
ใส่เข้าไปให้ได้ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ คนให้นมข้นละลายนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่นมฮอกไกโดของเราเข้าไปเลย
นี่พระเอกของเรานะครับ ผงนมฮอกไกโด นี่ดูใกล้ๆนะครับ
มันจะหอมอ่อนๆนะคะ มันจะไม่หอมแรง แล้วทีนี้เวลามันไปเข้ากับ brown sugar ค่ะ มันจะหอมอ่อนๆ brown sugar ก็จะหอม มันก็จะนวลไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่ามันหอมแรงเกินไปอะค่ะ มันจะฉุน พี่อ้อยคิดว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ
อืม ครับ สีสีนมฮอกไกโดนี่ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ สีแบบเป็นเอกลักษณ์สีของเขาเลย นมฮอกไกโด
บางคนบอกว่ามัน มันหอมอ่อนไปอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พี่อ้อยว่ามันมันพอดีนะ ถ้ามันหอมฉุนมากเกินไปอ่ะ พี่อ้อยว่ามัน
มันจะไปกลบกลิ่นบราวน์ชูการ์นะฮะ
ใช่ ไม่งั้นมันก็จะฉุนแล้วเราจะดื่มยากนะคะ
อืมครับ
มันต่างกันอยู่นะ ระหว่างใส่นมฮอกกับไม่ใส่ ถ้าถ้าเราชงแล้วเทียบชิมเลยอ่ะ มันจะรู้ แต่ถ้าเราชงเฉพาะมันอย่างเงี้ย แล้วชิมเฉพาะมันอ่ะ เราจะไม่รู้นะ
อ๋อครับ
อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สองช้อน ตวงพูนๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง แล้วก็คนให้ละลาย ของของพี่อ้อยร้านพี่อ้อยจะใช้ตัวนี้นะคะ ปั่น ปั่นให้มันนวลไปเลย มีคนถามว่าพี่อ้อยใช้ยังไงมันถึงจะไม่หกแรกๆหกนะคะหกกระจุยกระจายทีนี้
เลย
พี่อ้อยเลยลองเอาก้านเนี้ยค่ะวางต่ำๆให้มันอยู่สุดตูดมาเลย
ครับ
วางต่ำๆแล้วก็ปั่น
แล้วก็กดนะครับ ดูนิ้วชี้พี่อ้อยนะ
ใช่แต่จะไม่ได้กดให้แบบว่าไอ้ก้านมัน
ดึบดึบดึบ
ไอ้ก้านมันกระแทกนะคือจะจะวางให้มันชิดข้างล่างนิดนึง
อืม ครับ แล้วก็กดดึบดึบดึบนะครับอืม
แล้วก็ปั่น ใช่ค่ะ ถ้ากดต่อเนื่องก็กระจุยเหมือนกันค่ะ ดูได้จากหลายๆคลิป บางทีก็พลาดอยู่เหมือนกันนะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ทีนี้เราก็มาเตรียมแก้วทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนเตรียมแก้วเลยนะคะ
นี่นะครับ การเตรียมแก้วของพี่อ้อยนี้เป็นงานอาร์ตมากๆเลยนะครับ ก็
บางร้านถ้าเป็นไข่มุกก็ใส่ไข่มุกแทนได้นะคะอร่อยเหมือนกันแต่ร้านพี่อ้อยจะเป็นบุกมุก
อืม
หรือบางร้านแบบถ้า ไม่มีก็ได้ค่ะ ก็ได้ถ้าลูกค้าไม่ชอบหรือลูกค้าไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้อะไร
โอเค
เราก็ใส่บุกมุกลงไปนะคะ
บุกมุกร้านพี่อ้อยนี้ลูกค้ากินจนแบบ ติดใจเลยนะครับสำหรับบุกมุก
มันอร่อย เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ใส่ลวดลายแก้วด้วย brown sugar เลยนะคะ
นี่ไงที่ผมว่างานอาร์ตนะครับ ดูพี่อ้อยจะทำให้ดูนะครับ
คืออันเนี้ยมันคือ brown sugar นะคะแต่พี่อ้อยเอามาใส่ในขวด
กระปุกของช็อกโกแลตเฉยๆนะครับ
ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เอามาใส่มันจะบีบมันจะบีบง่าย
ครับ อ่า
แล้วก็บีบตกแต่งแก้วไปเลยแล้วแต่ละลวดลายที่เราชอบนะคะ ใส่เยอะๆหน่อย
เป็นพระเอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือซอส brown sugar นะ
ทีนี้เราก็ใช้ช้อน ทำให้มันติดแก้วของเรา ลูบๆไปนะคะให้มันติดแก้วของเราให้มันสีสันสวยงาม
อืม โอเค
เราก็คนให้มันเข้ากับ บุกมุกเรานิดนึง
อืม อืมหอมหอมพี่อ้อย
อันนี้นะคะ หอมไหม
หอมครับ
จะเป็นแบบนี้
อืม
บางคนถ้าถ้ามีไข่มุกเป็น brown sugar อยู่แล้วก็ใส่แล้วก็หมุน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 ให้มันเป็นลวดลายก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ
แล้วใส่น้ำแข็งเคาะๆให้มันแน่นหน่อยค่ะ ให้มันแน่นนิดนึง แล้วก็เทคนิคของพี่อ้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัว น้ำที่เราชงไว้อะมันจะมีความร้อน แล้วเวลามาเทร้อนๆอะมาเทใส่อันเนี้ยมันจะทำให้ ลายของเรามันละลายเร็ว
อ๋อครับ
มันหลุดเร็วพี่อ้อยก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึง
อืม สามก้อนเนาะประมาณสองสามก้อน
ค่ะ สร้างอุณหภูมิให้มันแบบปกตินิดนึงนะคะ
อืม เทคนิคนี้แบบดีมากๆเลยนะพี่อ้อย
ค่ะ
นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ เคาะเคาะเคาะให้น้ำแข็งแน่นๆนะครับ
เราใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ นมฮอกที่ชงไว้ลงไปได้เลย นะคะ
โอ้ นี่สีเหมือนลาวาเลย
มันจะพอดีแก้วเลยนะคะ
สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้พี่อ้อยขายที่ อ่ากี่
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้า บาทนะครับ นี่
สวยๆอย่างนี้
สวยๆเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วสำหรับเมนู นม HokkaidoBrownSugar เย็นนะครับ นี่ สามสิบห้า บาท เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำต่อเป็นนมฮอกไกโดบราวน์ชูการ์ปั่นเลยนะครับทีนี้
ค่ะ ปกติอะพี่อ้อยก็เคยเห็นเขาทำแต่เย็นนะ แต่ว่าลูกค้าที่ร้านอะอยากกินปั่นด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่มีมีแบบปั่น
พี่อ้อยก็เลยอ่ะ จัดทำเองเลยนะคะ ปั่น
<laughs>
ปั่นด้วยคิดสูตรขึ้นมาเองเลย
อยู่ๆจำได้อยู่ๆนะผมถ่ายอยู่ลูกค้าอยากอยากกินปั่นนะครับ พี่อ้อยก็ทำไปได้เลยนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยเนาะกลับมาซื้อด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอาแก้วมาอีกเลยแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะทำสูตรปั่นนะครับ
ถ้าปั่นนะคะ พี่อ้อยจะใช้นมข้นที่ ที่ร้านจะจะเน้นไม่หวานมากนะ สี่สิบห้า
เดี๋ยวผมหาเลข สี่สิบห้า ข้างแก้วให้
สี่สิบห้ามิลลิลิตร
พี่ๆดูก่อนนะครับ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ
ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ น้ำใส่เข้าไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเหมือนเดิม ให้ถึงหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะคะ
ไหนล่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบพี่อ้อย
เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบขอขอโทษค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
รอบที่แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
พี่อ้อยพูดผิด
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เป็นร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
นะครับ
แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ นมข้น เสร็จแล้วใส่น้ำตาล น้ำตาลตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป สองช้อนก็พอไม่ต้องพูนมาก เดี๋ยวมันจะหวานไป
โอเค
นี่ค่ะ คนให้ละลายค่ะ นมฮอกเรานะคะ ทีนี้ มาขั้นตอนนมฮอก ใส่ไปสามช้อนนะคะ
อืมเยอะเยอะปริมาณเยอะกว่าสูตรเย็นเนาะ
จะเพิ่มขึ้นมาช้อนหนึ่ง ใช่ค่ะ
ใส่นมฮอก
มันจะต้องเพิ่มส่วนผสมเข้ามานะคะ สอง
ครับ
แล้วก็ สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมแก้วกันก่อนดีกว่าเนาะจะได้แบบว่ากระชับกระชับไปด้วยเลย
โอเค ครับ
ทีนี้เราก็มาเตรียมแก้วเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บุกมุกลงไป ขั้นตอนนี้พี่อ้อยไปรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเราทำไปตอน เย็นแล้วเนาะ เมนูเย็นไปละ เหมือนกันเลยค่ะ เตรียมบุกมุก เตรียมลายแก้ว ใส่ลงไป
เมนูนี้เปิดตัวแรงเทียบเท่ากับเมนูนมหมีปั่นเลยนะครับ ร้านพี่อ้อย coffee cha cafe เปิดตัววันแรกได้ขาย เยอะมากเลยนะครับ
อ๋อที่ร้านพี่อ้อยอ่ะ
นมฮอกไกโด
จะจะทำคือเราจะไม่ใส่ brown sugar ลงในนมอะไรอย่างนี้นะคะ พี่อ้อยจะคือจะให้มันอยู่ในแก้ว ให้มันดื่มด่ำไปทีละชั้น
ครับ
แต่ว่าบางร้านก็จะเป็นแบบ อ่าบาง หรือว่าใครที่อยากใส่ลงไปรวมเลยอะค่ะ ก็ได้ ใส่สักยี่สิบมิลลิลิตรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบการแยกแยกชั้นแบบนี้นะคะ เราใส่ได้เลย เนี่ยเราเตรียมแก้วเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นเลย
อืมหอม เนี่ยผมหอมจากแก้วนี้นะครับ
ใส่น้ำแข็งอีกหนึ่งแก้วพอดีนะคะ
แก้วพอดีนะครับ
ใส่เลย ปั่นรู้แล้วว่ามันมันจะเหลวๆนิดนึงใส่น้ำแข็งเพิ่มไปอีกนิดเดียว เพิ่มไปอีกนิดนึง
พี่อ้อยดูยังไงครับที่ว่ามันเร็ว
มันจะมันจะรู้อะเราปั่นบ่อย มันจะรู้เลยว่าคือปั่นไปเนี่ยเหลวแน่นอน
ๆอ๋อ โอเคครับ
มันเทลงมามันจะไหลโจกเลย
เป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ เริ่มหนืดแล้ว เริ่มหนืดแล้ว
โอเค
อันนี้จะเป็นผงปั่นนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เป็นผงเฟปเป้ คือมันจะช่วยทำให้เนื้อเนียน ให้นมไม่แยกชั้นเฉยๆนะคะ
ครับ หอมกลิ่น brown sugar นะครับพี่อ้อย
เสร็จแล้วเราก็เทเลย ถ้าเมื่อกี้พี่อ้อยไม่เพิ่มน้ำแข็งมันจะเป็นน้ำไหลโจกลงมาค่ะ เนี่ย ถ้าเรารู้แล้วเพิ่มน้ำแข็งมันจะเป็นอย่างนี้
อืมเนื้อเนียนสวยมากๆเลยครับพี่อ้อย
ใช่ คือเราทำบ่อยแล้วเราจะชินนะคะว่าแบบ เวลาเราปั่นอะ เครื่องมันจะหนืดประมาณไหนที่มันจะได้เนื้อมาเร็วๆ หรือว่าเนื้อมาพอดีพอดีนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เต็มแก้วพอดี
โอ้สวยงามน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่
นี่คือเมนูปั่นนะจ๊ะ
นมฮอกไกโด brown sugar ปั่นบุกมุกนะครับ เสร็จแล้วแก้วนี้กี่บาทพี่อ้อยเมนูปั่น
ปั่นสี่สิบค่ะ เย็นสามห้า
สี่สิบนะครับเป็นสูตร ยี่สิบสอง
อันนี้เริ่ม
ออนซ์นะครับสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะ อันนี้จะเป็นเย็นอันนี้ก็จะเป็นปั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการให้สูตร เมนูนี้นะครับที่ทุกคนขอมาเยอะมากนะครับพี่อ้อย
นี่นะคะ มันเริ่มละลาย วิธีการกินก็คือหลอดที่เรามีค่ะ คนคนคนหน่อย คนมันไอ้ brown sugar มันก็จะไปผสมกับนมฮอกของเรามันก็จะอร่อย
อืม เป็นทริคให้คู่ดื่มได้สนุกร่วมกันนะครับต้องไปคนด้วย
บางคนพี่อ้อยทำให้อย่างนี้แล้วแบบดูดเลยเนี่ยไม่ได้ไม่เห็นได้รส brown sugar เลย เพราะว่า
อ่า
คนก่อนพี่อ้อยก็จะแบบแนะนำว่าให้ลองเอาหลอดคนๆนะคะ มันจะหอม brown sugar มากขึ้น
อืม โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่อ้อยที่มาให้สูตรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รักในช่อง It's GOLF แล้วก็รักในร้านพี่อ้อย coffee cha cafe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าพี่อ้อยจะมีสูตรอะไรนะ คลิปหน้า
อุบไว้ก่อน
อ่า <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่